ลิซ่า-ญาญ่าเจอกันที่ปารีสช็อตน่ารักทักทายและเขินกันทั้งคู่ เรียกได้ว่าสุดเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะสำหรับการปรากฏตัวของลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่าblackpinkในงานแฟชั่นโชว์ Louis Vuitton Collection for Winter 2024 ที่ปิดฉากปารีสแฟชั่นวีคและแค่นั้นยังไม่พอ เพราะว่ายังได้เห็นญาญ่าอุรัสยาที่บินไปร่วมงานด้วย และทั้งคู่ก็ได้เจอกันในงาน และมีช็อตน่ารักน่ารักที่ทั้งคู่ได้มาเจอกัน และทักทายกันลิซ่าเอ่ยปากชมญาญ่าว่าสวยจังเลยวันนี้ พอชมเสร็จก็เขินใหญ่เลย ส่วนญาญ่าพอได้ถ่ายรูปคู่กับลิซ่าก็มีอาการเขินเหมือนกัน ก็คือน่ารักทั้งคู่จริงๆ ในที่สุดลิซ่า-ญาญ่าก็ได้มาเจอกัน หลังจากที่ลิซ่าเคยบอกไว้ว่า ดาราไทยที่ชื่นชอบก็คือยาย่า